สวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกกระจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองสภาพดีวันนี้ผมมีรถสภาพดีคันนี้มานำเสนอครับผมเป็นกระบะ D-Max นะครับผมคันนี้จะได้รถปี 2016 นะครับผมรถบ้านมือเดียวเลขไมล์แค่ 80,000 โลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยนะครับ ตัวรถเราจะได้สีบรอนซ์เงินนะครับผม ตัวรถจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมล้อแม็กเราได้ลายตัวนี้เลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับผม สีดำนะครับผมขอบแดงนะครับ เดี๋ยวดูยางให้นิดนึงครับผม ยางเนี่ยได้ปี 2019 นะครับผมยางได้ปี 2019 นะครับผมเดี๋ยวดูไซส์ยางให้นิดนึงครับผม ไซส์ยางคันนี้นะครับผม เดี๋ยวนะ ไซส์ยางตัวนี้ ตึ๊ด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 225/50 R18 ล้อแม็กขอบ18นะครับผมยางปี 2019 นะครับ ดอกยางยังหนาอยู่นะครับผม ใช้ต่อได้ยาวๆนะครับผมมีไฟตัดหมอกข้างใต้นะครับผม เลขทะเบียน 1261 นะครับผม เป็นกระบะทรงเตี้ยนะครับผมเป็นตัวแคบเปิดได้นะครับผมรถปี 2016 รถบ้านมือเดียว เลขไมล์แค่ 80,000 โลเท่านั้นนะครับ คันนี้มีเครื่องเสียงด้วยนะครับผมเจ้าของติดมาด้วยแล้วก็ให้ไปด้วยเลยนะครับผมมายังไงก็ไปอย่างนั้นเลยครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถกันดูเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยนะครับผม เลขไมล์เห็นไหมครับผม 88,484 กิโล 88,000 ในรถปี 2016 ก็ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะนะครับผม มีตัววัดบูตติดมาให้นะครับผม มีจอ Android นะครับผม เวลาเปิดวิทยุก็ตรงนี้นะครับผมเปิดสวิตช์2ตัวนี้ก็จะมีปีอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เบาะหนังนะครับผม เบาะหนังสีดำนะครับผม เปิดแคปออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม มาชุดเครื่องเสียงชุดใหญ่มาก็ไปอย่างนี้เลยนะครับผมให้ไปด้วยเลยนะครับผมเปิดฝากระโปรงตรงนี้นะครับผม วิทยุ Android ครับผมให้ดู Android นิดนึงนะครับผม เป็นวิทยุ Android สามารถต่อ Wi-Fi นะครับผม ต่อ Wi-Fi เข้าไปในตัวรถได้นะครับผม พอดีไม่มีเพลงติดมาไม่งั้นจะลอง test ได้ฟังแล้วแต่ใช้งานได้ปกติครับผมลอง test ดูแล้วแหละ มันต้องเอา USB มาเสียบนะครับ อ่ะโอเคครับผมก็มาดูเครื่องยนต์กันนะครับผมคันนี้จะได้เป็นเครื่อง 2005 นะครับผม อ่ะ เครื่องยนต์ 2005 นะครับผมเดี๋ยวชักก้านวาล์วน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับผม สวยๆนะครับผม เห็นไหมครับไม่มีไอออกนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับผมเห็นไหมน็อตไม่แกะไม่ไขแผ่นเพจเขาเนี่ยของแท้จะมีกลมๆสีดำนะครับผมแล้วก็จะมีป้ายสีชมพูแบบนี้ด้านขวาจะเป็นสีดำล้วนนะครับผม หัวน็อตไม่แกะไม่ไขนะผม หัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขชิ้นกระโปรงเดิมหมดเลยนะครับผมหัวน็อตเดิมๆซีลเดิมหมดนะครับผมสติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับผม โอเคเลยนะครับผม คานหน้าสวยๆนะครับผมเห็นไหมน็อตคานหน้าไม่แกะไม่ไขนะครับผม โอเคเลยนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับผมไมล์ 80,000 โลนะครับ โอเคครับผมใครที่ต้องการหากระบะ ไมล์น้อยๆนะครับผมใช้ยาวๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะครับราคาไม่แพงแค่ 410,000 บาทเท่านั้นนะครับผมมาอย่างนี้ก็ไปอย่างนี้เลยได้แบบนี้เลยนะครับรถพร้อมใช้รถบ้านมือเดียวไมล์ 80,000 โลถือว่าเป็นรถที่ดีของเราอีกคันนึงครับผม